ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยถูกบีบให้จนลงกันโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น ผิดกับเงินเดือนที่มันขึ้นตามไม่ทันเนี่ย และยังจะมีหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิต บางคนเนี่ยมีหนี้ Pay Later ด้วยนะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ บางคนป่วยเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ทำให้เงินเก็บเนี่ยหายเกลี้ยงเลย เห็นไหมคะ อันนี้คือภัยเงียบที่พวกเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหน มันก็ไม่พอที่มันจะบีบบังคับให้เราจนลงอยู่ดี ถึงแม้เราจะหยุดเงินเฟ้อไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถปกป้องได้ อย่างเช่น ประกันสุขภาพ ปกป้องเงินของเรานะคะ ไม่ให้หมดไปกับการรักษาสุขภาพ ประกันชีวิตปกป้องคนที่เรารักหรือคนข้างหลังของเราไม่ให้ล้มทั้งยืนถ้าเกิดเราจากไปกระทันหัน ประกันออมทรัพย์ ช่วยให้เรานะคะ มีวินัยทางการเงินมากขึ้น บังคับให้เราเก็บเงินระยะยาว โลกภายนอกนะคะ อาจจะบังคับให้เรานั้นจนลง แต่เราสามารถปกป้องตัวเองได้การเลือกสวัสดิการของตัวเองค่ะ อยากรู้ว่าสวัสดิการแบบไหนที่เราเลือกเองแล้วมันเหมาะกับตัวเราที่สุด ทักมาหากันได้ค่ะ อ้อจะช่วยดูให้